ห้าสถานที่ขอหวยที่แม่นที่สุดไปแล้วรวยทุกราย เชื่อว่าคนไทยทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์เล่นหวย หรือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันมาบ้าง มันเป็นความสุขเล็กๆ ของคนไทยที่ได้มีลุ้นกันเดือนละสองครั้ง แต่ไม่ว่าจะซื้อน้อย ซื้อมาก เรื่องของเลขเด็ดเลขดัง ก็ถือเป็นเรื่องจริงจังเสมอ วัดไหนศาลไหนที่เขาว่าดัง ขอให้บอก ไกลแค่ไหนก็ดันด้นไป ขอแค่มีเลขเด็ดแบบโดนจังๆ ก็ฟินแล้ว ส่วนห้าสถานที่ยอดฮิตที่คนเล่นหวยนิยมไปขอเลขเด็ดมากที่สุด จะมีที่ไหนบ้าง ตามไปชมกันได้เลยครับ อันดับที่ห้า ศาลเจ้าพ่อเสือบางเขน ศาลเจ้าพ่อเสือเป็นที่ขึ้นชื่ออย่างมาก ในหมู่นักเสี่ยงโชค การขอเลขจากเจ้าพ่อเสือนั้น ต้องนั่งประนมมือทำสมาธิและภาวนาสามจบด้วยบทสวดบูชาเสือ จากนั้นก็จะได้เลขที่ต้องการ ส่วนจะได้มายังไงนั้นต้องลองไปพิสูจน์กันเองครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าจะแม่นหรือไม่แม่นนั้น ขอการันตีความแม่นได้จากรูปปั้นเสือที่คนนำมาแก้บน ซึ่งวางเรียงยาวกันทั้งสองฟากถนนรามอินทราซอยห้า นอกจากรูปปั้นแล้ว คนที่แก้บนยังนิยมนำเนื้อหมู หรือเนื้อวัวสดๆ มาเป็นเครื่องเซ่นไหว้เจ้าพ่อกันอีกด้วย อันดับที่สี่ ศาลแม่นาคพระโขนง วัดมหาบุตร เรื่องราวของแม่นาคพระโขนง มีการเล่าขานกันว่าเป็นเรื่องจริง แม้ว่ายังไม่มีหลักฐานยืนยัน และยังเชื่อกันว่าวัดมหาบุตร เขตพระโขนง คือวัดที่ฝังศพแม่นาค ไว้จนถึงปัจจุบัน ซึ่งนอกจากตำนานแม่นาคแล้ว วัดมหาบุตร หรือที่เรียกกันว่า วัดแม่นาคพระโขนง ยังเป็นแหล่งขอหวยของนักเสี่ยงโชค ทั่วทุกสารทิศที่แห่กันมาขอเลขเด็ดอย่างไม่ขาด อันดับที่สาม พญาเต่างอยสกลนคร รูปปั้นพญาเต่างอย ขนาดสูงถึงสามเมตร ในอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ถือเป็นสถานที่ที่คนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว นิยมเดินทางไปกราบไหว้ เพื่อขอพรเรื่องโชคลาภ โดยมีความเชื่อกันว่าการได้ลูบคลำที่พญาเต่างอย จะทำให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัติ และมีสุขภาพแข็งแรง ชีวิตยืนยาว เช่นเดียวกับเต่า นอกจากนี้ใกล้วันหวยออก ยังมีคนมาขอเลขเด็ดกับพญาเต่างอย เป็นจำนวนมาก ถือว่าเป็นแหล่งรวมเซียนตัวเลข และเป็นอีกหนึ่งแหล่งขายลอตเตอรี่ ที่ขายดีจนเกลี้ยงแผงอยู่เสมอ อันดับที่สอง วัดป่าคำชะโนด อุดรธานี หรือวัดศรีสุทโธ เป็นวัดในตำนานที่มีการเล่าขานต่อกันมาว่า เป็นดินแดนที่มีพญานาคคอยปกปักรักษา โดยมีเจ้าปู่ศรีสุทโธ และเจ้าย่าศรีปทุมมาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้คนต่างพากันเดินทางมากราบไหว้สักการะเพื่อขอโชคลาภ รวมถึงเลขเด็ดต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นแหล่งของหวยที่ได้รับความนิยมมาก อันดับที่หนึ่งไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นรูปไม้แกะสลัก เป็นรูปเด็กอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ สวมชุดลายพรางทหาร สวมแว่นดำ สังเกตบริเวณปากทางเข้าวัด จะมีรูปปั้นไก่ชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งมาจากสิ่งของที่ชาวบ้านนำมาถวายแก้บน และใกล้ๆ จะมีร่องรอยการจุดประทัด ที่บรรดาเหล่าเซียนหวย ต่างเดินทางมาแก้บนและขอโชคลาภ เมื่อบนบานศาลกล่าวอะไรกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ไว้ ก็จะต้องนำสิ่งของนั้นมาแก้บนด้วย และคำขอนั้นก็จะขอได้ไหว้รับอย่างแน่นอน